แนะนำ 5 ทีวี 32 นิ้วที่หาซื้อได้ในปี 2023 สวัสดีทุกท่าน ขอแนะนำ 5 ทีวีขนาด 32 นิ้ว ที่หาซื้อได้ในปี 2023 มีรุ่นไหนบ้าง มาดูกันครับ 1. SKYWORTH TV 32 นิ้ว รุ่น 32W6 Android 11 HD Dolby Digital Plus Dolby Audio and Google Assistant คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาสินค้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ 2. Toshiba TV 32 นิ้ว รุ่น 32V35KP HD Wi-Fi Android TV Smart LED TV Google Assistant Voice Control Android TV คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาสินค้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ 3. COOCAA TV 32 นิ้ว รุ่น 32S7G TV 32 นิ้ว Android TV HD โทรทัศน์รุ่น 32S7G Android 11 คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาสินค้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ 4. TCL TV 32 นิ้ว รุ่น LED 32S6500 TCL TV 32 นิ้ว Smart Android 11 TV HD Wi-Fi YouTube Netflix คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาสินค้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ 5. ABL TV 32 นิ้ว รุ่น 32ADS11 Android TV LED TV HD Android 11 รองรับ Netflix YouTube คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาสินค้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ